สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็เดินมาที่คันนา ดู กล้วยคันนาดินโล่งแล้วนะคะเนี่ยดายหญ้าเดี๋ยวต้องดายใหม่แล้วเริ่มขึ้นแต่ถ้าหน้าฝนน่ะขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวพี่ต้อยจะพามาเก็บมะเขือค่ะ เดี๋ยวจะแกงป่ากินสักถ้วยพรุ่งนี้ เดี๋ยวเก็บมะเขือกันก่อน นี่ พาดูตะไคร้ก่อนตะไคร้งามนะคะใบกะเพราก็งามมันหน้านี้ใบกะเพรามันจะ แห้งเลยดู นี่หว่านพริกไว้ด้วยนะคะ นี่กะเพรา เดี๋ยวเก็บกะเพรา เก็บมะเขือเนี่ยค่ะ เครื่องแกงมีพร้อมพริกมีพร้อมนะคะตัดตะไคร้แกงป่าค่ะ เดี๋ยวเก็บมะเขือมันมีต้นเตี้ยต้นนี้อยู่ ต้นนี้ต้นเตี้ยมากเลยออกลูกดู ต้นนี้ให้ทายซิมีกี่ลูก1 2 3 4ลูก เดี๋ยวพี่ต้อยเด็ดก่อน จะแกงป่าค่ะ นี่หยิบถุงพลาสติกเด็ดใส่ถุงพลาสติกมาเก็บที่คันนา อึดชึนี่ค่ะ1ลูก โอ้ยล่วงล่วง ล่วง1ลูก2ลูก3ลูก ลูกนี้แมลงกินนะเนี่ยไม่เอาเก็บไว้ ลูกนี้แมลงกิน เวลาเขาร่วงอะเขาสุกอะมะเขือเขาร่วงเขาก็ขึ้นนะคะ นี่เรามาเก็บพริกนี้กัน เก็บต้นนี้กัน ต้นนี้ก็เยอะนะ พี่ต้อยทำสาวนะ ออกเต็มเลยดู นี่ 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 ทำสาวนะคะ นี่ได้กินนะ ดู ออกเต็มเลยดอกมะเขือเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บด้านนี้ อุ้ยด้านนี้เต็มเลยค่ะดู นี่ค่ะ แกงป่ากันสักถ้วยโอ้โหนี่ นี่นี่นี่ เก็บมะเขือไปแกงป่า ได้รับรองถ้วยหนึ่งอะ มะเขือ ลูกเขาเล็กน่ารักนะนี่ค่ะ ปลูกอะไรปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ นี่ค่ะ กำลังออกเลยอะ แต่เล็กเกินก็ไม่เอานะ ลูกเล็กเกินก็ไม่เอา ได้แกงถ้วยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่ต้อยเก็บมะเขือ ซื้อก็หลายสิบนะเนี่ยค่ะ ซื้อก็เป็น10 บาท20อะ เนี่ยเยอะนะ นี่ค่ะพอละ ใส่มะเขือ ค่ะพามาเก็บมะเขือนะ ทำสาวให้เขาก็ออกเยอะนะอุ้ยตรงนี้ลูกเก็บก่อน ตรงนี้อีกลูกนึงนี่ค่ะ นี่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 ค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก Thanks for watching bye เก็บมะเขือใบกะเพรา ตัดตรงนี้ค่ะ ใบมะกรูดก็มีแล้ว โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะ